ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี เทพๆมีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่น ของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วย ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หมดปัญหาการเติมเกมที่ยากแสนยาก You Can Play เว็บไซต์บริการรับเติมเกม ใครที่กำลังจะเติมฟีฟ่าราคาถูกกว่าเติมเองได้เชลเยอะเติมง่ายเข้าเร็วใครๆก็เติมได้ นอกเหนือจากนี้ยังมีบริการอื่นอีกมากมาย ทั้งเติมเกมออนไลน์ชั้นนำ เช่น Valorant อาร์ โอ วี หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ You Can Play เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่คิดจะเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างครับไปร่วมสนุกกันเลย มาแพ็คสิบเอ็ด สิบเอ็ด ไอ ดี นี้ขอบคุณ ไอ ดี จากน้องสมาร์ทด้วยแล้วกันครับ เอาละมันมีอยู่สามแพ็คด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูก่อนแต่ละแพ็คมันได้อะไรกันบ้าง อ่ะนี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ขายวันเดียวโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งลุ้นบวกหกถึงบวกแปด สี่ใบเออตีอัพตีเบียสอะไรก็เยอะอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันสำหรับแพ็คนี้ แล้วก็มีอีกแพ็คอีกสองแพ็คด้วย อันนี้ก็เป็นแพ็คสิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Player ด้วยก็น่าจะแพงกว่าการ์ดเมื่ออ่ากล่องเมื่อกี้นิดนึงอ่าเอาล่ะแล้วก็แพ็คสุดท้ายก็จะเป็นน่าจะเป็นแพ็คที่แพงที่สุดแล้ว Premium Ultra Grade หรือว่าเนี่ย Premium Ultra แล้วกันครับก็จะได้เป็นการ์ดที่ดีขึ้นมาหน่อยนึง
Okay.
จัดไปเดี๋ยวไปดูราคาให้แล้วกันครับในช็อปมันน่าจะไม่ขายแล้วถ้าคลิปนี้ลงไปนะครับ โอเคเริ่มต้นที่กล่องละห้าร้อยห้าสิบตีกลมๆคือกล่องนี้แล้วก็กล่องละพันแล้วก็กล่องละพันหก กูเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อขอเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันนะครับในการบอกนะพี่พูดเลย มีเงินห้าร้อยหกสิบแม่งต้องมีคนมาคอมเมนต์แน่อ้าวก็กูอยากเติมเกมกูไม่ได้อยากเอาไปกินข้าวอ้าวก็กูเปรียบเทียบให้ฟังไงแต่ถ้าใครอยากเติมก็เติมได้ไม่ได้ว่าแค่บอกว่าย้ำฟังขีดเส้นใต้นี่แค่บอกว่าถ้าคุณมีเงินห้าร้อยคุณเอาไปกินข้าวคุณได้เยอะเปรียบเทียบฟังอย่าดราม่าดราม่าจุ่มหน้าสักทีนะฮะไป ไม่เสียเวลาวันนี้ พูดแล้วโมโห การ์ดนักเตะโอ้โหการ์ดบวกแปดได้กี่ใบเนี่ยสองสี่หก แปดสิบสิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ ฮะ กูตาฝาดไปเนี่ยสามสิบใบเนี่ย โอ้โหเยอะจัดเอาละเราไปเปิดที่การนี้ก่อนละกันไอคอลไอคอลหกใบขอแบบเชฟเชนโก้ได้ไหมล่ะ เชฟเชนโก้แวนบัตเทนหรือลุยฟิโก้ก็ได้ให้แบบว่าเออเราได้ลองหน่อยว่ะ ได้ปะล่ะเฮ้ย โอ้โหเออร์นันเกสโปกับเปาโลฟูเต้ ก็นึกว่าจะมานะไม่มานะครับ อ่ะก็ยังดียังดี นี่ การ์ดแล้วแบบว่าแพงใช้ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะการ์ดลุ้นบวกแปดเป็นใบนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เก้าสิบหกเลยเหรอ เราเอาแบบว่ามันมีการ์ดเก้าสิบอยู่เนี่ยอ่ะเก้าสิบก่อนละกันครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับสำหรับการเปิดการ์ดกับการเปิดแพ็คนะฮะเหมือนที่พี่บอกทุกครั้งครับถ้าคิดว่าเงินส่วนนี้ยังจะเป็นต้องใช้ห้ามเติมเด็ดขาดนะฮะเพราะโอกาสคุ้มมีค่อนข้างน้อยมากๆนะครับสำหรับอันนี้โอกาสเสี่ยงนี่แบบว่าโอ้โหแทบจะแบบเตรียมตรงเตรียมกลมที่แบบว่าจะคุ้มในโอกาสหนึ่งในห้าเท่านั้นแหละ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งในห้าพันแล้วกันโอกาสคุ้มมันมีค่อนข้างน้อยนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมดูคลิปเพื่อสีสันแล้วเก็บเงินไว้ donate ให้พี่ดีกว่านี่จบข่าวเปาลินย่ากับ อะไรเนี่ย เอลฟาร่าโอ้โหหน้ากูนึกว่าแกเอลกิชี่ ดูแต่ละตัว ดูแต่ละตัว เอาจริงดูคลิปพี่ไว้เป็นแบบว่า ปณิปณิดิดิทุยดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันในการที่จะไม่เติมแล้วกันนะดูว่าเป็นแบบสีสันสีสันแล้วกันนะ ดูฮะแต่ละตัวแต่ละใบที่มันให้มา เออไฟมา เอ็ม ซี สเปนครับผมปีกขวาครับเป็นใคร เราเป็นเปโดโรดิเกสครับผม ปีนี้มันไม่ค่อยเก่งครับเปโดแล้วก็ได้เป็นลูคัสโพโดสกี้เอออะอย่างน้อยก็ยังมี walkout ให้เราได้เห็นบ้าง ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นอ่าอ่าอ่าเก้าสิบหกเราเก็บไว้ก่อนนะเราไปเก้าสิบสามก่อนแล้วกัน เก้าสิบสามก็มีอยู่สองใบเหมือนกันโอ้โห โอกาสคุ้มนี่แบบว่า ลิบหลี่เลยนะลิบหลี่เลยนะ ดูดิ ดูดิไม่แปลกใจเลยคนปั๊มเอ็มกันเนี่ยโอ้โหดูลูกพี่ให้ดิเนี่ยดูลูกพี่ให้เขาดิเนี่ยโอ้โห ใครจะอยากเติมเนี่ยแต่ก็ต้องขอบคุณน้องสมาร์ทด้วยละกันครับที่ฝ่ายดีมาเปิดแล้วเราก็ได้คลิปแบบว่าไปรีวิวให้ทางการีน่าเขานะฮะ หกถึงแปดอีกใบ ไปเลย เก้าสิบก็คือเก้าสิบละการ์ดอะไม่มีหรอกมาแบบ stat แบบเวอร์ๆเนี่ยดูดิ ไม่มีบอกดูมิโนเล่เนี่ยโอ้โหตัว bug ไอเบนอ่ะนี่ก็ตัว bug โอ้โห rate มึงนี่เยี่ยมยอดกระเทียมดองสิบแปดล้านถุงเลยนะ เหลือจะเชื่ออ่ะใบนี้ก่อนแล้วกันเก้าสิบห้าปีเก่าทั้งนั้น ปีเก่าทั้งนั้น โอ้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกัน ฝากด้วยแล้วกัน เห็นแล้วแบบว่าโมโหอ่ะเห็นแล้วโมโหเลย ดูดิ ดูมันให้ดิโอ้โหนี่ตะลอยกาตูโซ่อย่างเงี้ยโอ้โห การ์ดได้ก็เก้าสิบห้าแบบเก้าสิบห้าเป๊ะเลย เหลือจะเชื่อ อ่ะใบนี้กันบ้างครับ แอล เอช แล้วก็ สิบเก้า ยู ยี่สิบ ยู ตัวดีนี้ นี่ มีน้อยเลยดีกว่าใช้สอยอย่าประหยัด ไป คลิปนี้สั้นๆไม่ต้องยาวไม่ต้องยืดเยื้อ walk out ตัวเดียว walk out แค่เปโดตัวเดียวฮุมเมล แล้วก็เออร์นันเดสครับโอ้โห ดูสิดูเขาให้เราดิเอาเราเป็นใบนี้ก่อนแล้วกัน เหลือจะเชื่อนะน้ำตาจะไหลละ เอาใบหนึ่งก่อนแล้วกันพอเราเปิดเบิ้ลมาเยอะละ เบิ้ลปทุมราชเราเปิดมาเป็นโอ้โห เบสเวท เบเบดอ่ะเคยดูมั้ยล่ะช่องเก้าชาลาเฮชาลามันจะบ้าเหรอเบเบดไปร้องชาลาเฮชาลามันด่ากันบ่อนแล้วจะติดเวหล่อนนะ แน่แน่ด่าเอ้ยซาร่าเหรอ อู้อ๋ออ๋อนึกว่า พี เอ็ม ซี โถเอ้ยไอเราก็นึกว่า พี เอ็ม ซี นะเนี่ยถ้า เอ็ม ซี มานี่รู้เรื่องนะถ้า เอ็ม ซี มาเนี่ยดีนะที่มันเป็นปี ยี่สิบ ยูเนี่ยไม่งั้นลั่นไปแล้ว มาเป็นโมเมดซาลาดครับโอเค แล้วก็ต่อไปเป็นเอาเป็นใบนี้แล้วกันเพราะว่าใบนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าปีไม่ค่อยแบบว่าท็อปมากสักเท่าไหร่มา เอ็ม ซี มาใหม่มามาเน่กับซาร่านะไป มาเน่ซาร่านะไป ไป แอล เอช ไป หึ ริมเส้นฝั่งซ้าย ใครเนี่ย เบรเม่ครับโอ้โหเยอรมันเบเม่ฮะเอาจริงเบเม่เนี่ยเอาจริงเล่นดีมากในตำแหน่งกลางรับถนัดสองเท้าด้วยนะเบเม่เนี่ยตัดบอลดีจัดเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ตุงไปหน่อยนะไข่ตุงไปหน่อยนะเนี่ย อีกใบไป อย่าให้ต้องได้ด่าการีน่าเอาอะไรอะไรก็มา เอาอะไรก็มาโอ้โหพูดเอาอะไรก็มาปุ๊บเป็นแฟรงค์แลมกี้ฮะ แลมกี้โอ้โหทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแลมกี้เหลือจะเชื่อ มาเอาเอานับนักเตะเต็มอีกแล้ว เนี่ยขัดดวงขัดลาภตลอดเลยคุณก็ให้ของดีๆเขามั่ง เข้าใจไหมการีน่าให้ของดีๆเขามั่ง หัดทำเหมือนแบบฟีฟ่าอะไรสารนะคุณเห็นปะ กิจไม่มีมีแต่แพ็คแล้วแพ็คคือแบบโอ้โหมีเงินร้อยหนึ่งก็รวยได้อะ แต่อันนี้ร้อยหนึ่งนี้โอ้โหร้อยหนึ่งกินข้าวมันไก่ดีกว่านะเออทำให้มันดี พัฒนาเกมนะเอาแบบว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาหัวใจคนฟังอ่ะเข้าไปฟังซะบ้างนะแบ็กซ้ายฟอเรนซี่อีกแล้วตัวเดิม โอ้โหมอดินี่เฮ้ยนึกว่าฟอเรนซี่นี่จะด่าให้นะตัวล็อกนะแหมบวกหกถ้าบวกแปดนี่แบบว่าถ้าแปดร้อยสิบแปดเลยนะเปาโลมอดินี่ อีกใบไปเพื่อน ขอแบบตึงๆแบบตึงๆได้ไหมอย่ามาแบบว่าซิกแลตซิกแลตอะไรอย่างงี้ยี่สิบเอ็ดยูไปเพื่อน
Okay.
เอลไอไอวอลลี่โค้ดอะไรเนี่ยกองหลังใครวะเนี่ย แล้วเป็นใครเนี่ยอิลิกไบยี่นะแหม ทำไมต้องมาแบบว่าทีมแบบว่าทีมกับกลางตารางอะไรอย่างงี้วะฮะ เซ็งว่ะเอาเอาแล้วเอาแล้วมีดราม่าโอ้เลี้ยวภูมึงอยู่ที่เท่าไหร่อ้าวกูแซวเล่นไม่ได้แล้วไงอ้าวอ้าวอ้าวยึกอย่ายึกอย่ายึกอย่ายึกแซวเล่นหน่อยแซวเล่นหน่อยอย่ายึกอย่ายึกอย่ายึก โถอิลิกไบยี่ มันต้องอย่างนั้นดิ ขอตึงๆได้ไหมล่ะให้เขารู้เนี่ยด่าไม่เยอะให้รู้ว่ามันมีของดีเออให้มันมีของดีกันบ้าง อย่ามาแบบซิกโปกดาร์กไม่เอา ไฟมาสลาตัน แอล แอล ไปทุกอย่างที่ทำมาจะขอโทษเลย ทุย มึงบ้าวะเนี่ยโกแก่โอ้โหเจ๊ อะไรอ่ะ จะให้แบบว่าจะขอโทษแล้วเนี่ยมึงดูดิโกแก่โอ้
ใจเย็นครับพี่
ใจเย็นครับพี่คนยี่สิบโดเนทนะครับมันเย็นไม่ได้นะน้องชาย มันจะเอาอะไรมาเย็นใบสุดท้ายของชีวิต ใบสุดท้ายของชีวิต โกแก่มันทุกเม็ด เด็ดจริงๆ เอามันวอล์กเอาโชว์เข้าไปดิไอ้หนุ่มอย่าให้กูเห็นนะ จำแจมเออยี่สิบเอ็ดยู โอ้โหเซเนกัลโอ้โหประตูเอ้ยเมนดี้เหรอบวกแปดเหรอ โอ้ นี่ถ้าเป็นเซเนกัลแล้วมาริมเส้นฝั่งซ้ายนี่ซาดิเอมาโนะนะกองหน้าชาวญี่ปุ่นนะซาดิเอมาโนะดีนะมึงมาเป็นประตูเนี่ยถ้ามาริมเส้นฝั่งซ้ายนี่ทุกอย่างที่ผมด่ามานี่ผมจะอุ้ยขอโทษมากๆนะครับการีน่าเพราะมาเน่แม่งเกือบล้านล้านนะมาเน่แพงมากเราขายนอกมาเน่นี่เป็นหมื่นนี่เกือบไปยังดีที่เมนดี้มันมาเป็นเซเนกัลไม่งั้นนี่แย่นะดูบัญชีหน้าเห็นไหม ดูบัญชีหน้าการีน่ามึงดูไว้เห็นไหมบัญชีหน้าขนาดนี้ เฮ้ย ว่ามันแบบว่าเติมไปต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อสามแพ็คนี้นะ สามแพ็คนี้ ห้าร้อยห้าสิบประมาณ สามพัน น่ะประมาณ สามพัน น่ะเดี๋ยวเรามาดูดิว่าเราได้เท่าไหร่เดีย สามพัน อ่ะเดี๋ยวบวกก่อนละกันอ่ะ สามพัน โอ้โหเติม สามพัน ได้มา หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะ เฮ้ยเอาจริงนี่ถ้าเมนดี้ไม่มานี่คือแบบว่าโอ้โหแย่แล้วนะ ถ้าเมนดี้ไม่มานี่แย่เห็นเซเนกัลมานี่เราก็นึกว่าเป็นซาดิโอมาเน่นะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเค ถือว่าไม่แย่ด้วยนะครับ เอาจริงเนี่ยการ์ดใบเอการ์ดอันนี้ถามว่าดีไหมมันก็ขึ้นอยู่กับดวงที่แบบว่าทำกันมาแล้วกันครับแต่ถ้าใครเงินเหลือเป็นสุลต่านค่อยมาเติมเออเราไม่ห้ามความคิดใครทั้งนั้นอยากเติมเติมได้ไม่ว่ากันแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเราลำบากหรือเปล่าแค่นี้ฝากไปถึงการีน่าด้วยคลิปนี้จุ๊บจุ๊บ